เอาไปตรงนี้ได้ปะไหนตรงนี้
ไม่ได้ไปไหน จะดูการปิ้งข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบว่าว วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วออน วันเสาร์
เดี๋ยวก็หน้าสงกรานต์เขามา
วันเสาร์ที่ 3 แล้วมั้ง
ช่วงนี้เขามาก็ลุมลำลำไม่มาบ้านกัน
ใช่ไหมใช่วันเสาร์ที่3ไหม
เป็นนวด แม่แล้วครับวันนี้วันที่3ครับ
เมษายน แหม
พรุ่งนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวเป็นหนวดยิบัตวันอาทิตย์
เก่งนะเนี่ย
ตอนเช้าๆมาตอนนี้ไม่ได้หรือยิบัต
ปิ้งข้าวเกรียบ
โอ้ยฉันปิ้งกระเกียบมาหวังโอ้โห
ข้าวเกรียบว่าว
มาปิ้ง มาหน่อยก็ไม่ได้เนาะหวัง บนกูเป็นหมีกินครึ่งเลยปวดมั้ง ไอ้แกไม่เสียสละไอ้ตัวไอ้วันของยี่แกบางมาทนมั้งวันหลังที่วันกูไม่ไปเขาก็อีบัตรน่าจะพักมั้งอะไรมั้งไม่พักแล้วไปหมด กูว่างมาแล้วกูก็จะหนวดให้ไอ้ว่างก็ไม่หนวดให้ครับ กูก็หากินของกูมั้งอ่ะโอ้โหเอาแต่หนวดอย่างเดียวรวยเลย
ทำทุกอย่าง หมอนวดก็เอาปิ้งข้าวเกรียบก็เอา
ปิ้งกระเกียบก็เอาหมอนวดก็เอานวดในบัตรทุกวัน ทุกวันอาทิตย์
นั่น โอ้โห
ปิ้งได้หลายถุงเนี่ยเตานึงอ่ะหลายถุง
พอโดนไฟแล้วก็จะยืดแผ่นใหญ่ๆขึ้น จากแผ่นน้อยกลายเป็นแผ่นใหญ่ได้ นั่นนะยืดเอายืดเอาแล้วโดนไฟแล้วยืดละ มันเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวผมรู้เนาะ ไม่ยืดได้
ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวอันนี้ ปิ้งอยู่นี่ข้าวเหนียวนะครับปิ้งอ่ะ
ยืดได้ด้วย กินอร่อยเลยกรอบอร่อย
บอกไอ้ลีบอกว่า
ไม่มีฟันก็กินได้
ไอ้ให้มันปูปูดีๆเด้อทำให้มันแหลกๆละลานปูปูดีๆ
คนแก่ชอบคนแก่คนเฒ่าเด็ก เด็กก็ชอบ
ก็ชอบแผ่นใหญ่ๆกันมั้ง
กิน คนแก่ก็ชอบกินคนไม่มีฟันนะสรุปแล้วคนไม่มีฟันนะชอบกิน
คนไม่มีฟันชอบ
ครับเด็กก็ไม่มีฟันคนแก่ก็ไม่มีฟัน กรุบกรุบกรุบ ทำไมต้องพับล่ะ จะได้ไม่แตก
โอ้ ใครจะแบกก็สั่งแล้วก็จะพับ
จะได้ไม่แตก
แต่ไม่แตกมันก็แตกอยู่ดีอ่ะ ยี่ห้อของมังออนอ่ะ
นี่
พับ ของคน
อันนี้ยังไม่ได้ปิ้ง
อื่นเขาจะทำเป็นงองให้ก็สั่ง ถึงจะพับ
ยังไม่ได้ย่างอันนี้ย่างแล้ว โอ้ปูดปูดปูดเนี่ยเนาะโอ้ยืดดีจัง นี่ถ้าไม่เก่งจริงทำไม่ได้เนี่ย ต้องเป็นลูกหลานพญาพิชัย อุตรดิตถ์ ถึงจะทำได้
ใครก็ทำได้บา เขาปิ้งกันได้ตั้งหลายคนน้องคุยเขาบอกเขาก็ปิ้งเป็นกัน
<laughs> เหรอ ดูที่แผ่นนี้จะทำยังไงจะแก้ไขได้ยังไงเอา <laughs> งององูงองอเอาไม่ยอมยืดเอาทำไง
มันยืดขึ้นได้นะ
เอาจนได้ ยิ่งกดไปก็ยิ่งแหงน มันจะยืดแหงนขึ้นฟ้าไอ้พวกเนี้ย อันไหนหดแล้วกดลงไป ใกล้ๆไฟแล้วมันจะแหงนขึ้นมา เอาดูที่เอาจะยืดได้ไม่ได้เอาจะไหม้ก่อนหรือเปล่าเอาลองดู
ไม่แล้วครับ
เอา
น้องทำใหม่ครับ
ดูดิจะเก่งขนาดไหนเจียว คนลับแลเนี่ย คนลับแลที่ไม่แลลับ
<laughs>
สู้จริงๆ เอาดูที่จะไหม้ก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะยืดอ่ะ เอาให้ยืดให้รอบนะรอบๆมาขอบๆนะเอาให้ยืดให้ได้นะ เอายืดให้ได้ ไฟอ่อนเมื่อไหร่ก็เติมอันนี้ยิ่งไฟยิ่งแรงยิ่งดีใช่ไหม
อืม
นั่นโอ้โหเดี๋ยวนี้ทำไมพับเสียงดังแก๊บกรอบเลยล่ะ ปก
<laughs> มันแข็ง
ติจะไม่ดังก๊อบแก๊บนะเวลาพับมามันโดนไฟกันอ่อนเนี่ย
มันแข็งครับคุณพี่
มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยมันด้านหรือยังไง
ของด่านสั่งมาใช่ไหม
หรือว่าโอ้มันจะไหม้อะไรเนี่ย <laughs> มันนึงก๊อบใช่ไหม มันแห้งเกินไปอะไรใช่ไหม
ปิ้งจนแห้งเกิน
เก่งมาก เอาละ เป็นข้าวเกรียบ แม่บังอรใครสนอกสนใจนะครับ ติดต่อโทรมาได้เลย มี2เบอร์096ก็ได้ 0964342360
เฮ้ยไม่เอากูไม่ต้องการให้ใครไม่ต้องนั่นกูไม่อยากขายให้
เอาไม่ขายแบบเบอร์โทรเลย
ในเฟซบุ๊กไม่เอา
อ๋อจะไปส่งถึงบ้านเลยอ๋อครับผมเอาไม่ว่ากัน
ขายของกูเอง ขายของกูเอง ไอ้คนเนี่ยถ้าไม่งั้นไม่หรอก
เอา
ไม่ต้องมายุ่งเก็บกูว่ากูก็บอกมัน
เบอร์โทรเป็นไรไปละเผื่อใครสนใจเขาโทรเอาไปส่งให้หน่อยนะอะไรเงี้ย้
โอ ยไม่คุ้มค่าน้ำมันคนสมัยนี้อะ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าเอาหมดเลยเหมาหมดจะเอาไปให้ คนทั้งมากันเป็นร้อยเป็นพันคนเลยเนี่ยเขามาประชุมกันเนี่ยเขาอยากจะกินเอามาหมดเลยนะ
โอ้จะโลกนักหนา
ฮะ
จะโลกเขามีขายดิบๆเดี๋ยวก็
เอาไปบอก
ไม่ต้องมานี่หรอก
เขาอีก ไปบอกเขาอีก
เอาไปบอกหาอยากคุยทำไม
ไปบอกเขาอีกว่าอยู่พิษโลก เอา
ทำไมล่ะ
แล้วแต่ท่านเนี่ย
ได้บอกใครเนี่ย
ไม่รู้เนี่ย
เขาก็ไปซื้อที่ไหนกันล่ะคน
กำลังทำ YouTube อยู่เนี่ยมีการไปบอกว่าอยากได้ไปซื้ออุที่พิษโลก เอาแล้วแต่ท่านนะเอา ท่านคิดให้ดีนะจะพูดอะไร
ไอ้ทุนนี่ไปเขายุคคุกทำไมล่ะกูไม่สนว่า
เอา
กูไม่สนกูแล้วกูจะไม่ขายใคร
ครับผมโอ้
บอกไว้ว่าไม่ขายใคร
เอา
กูขายเอง
ทำมาไม่ทำให้ไม่ทำขายเลยเนี่ย
ไม่ทำขายครับ
<laughs> เอ๊ะ
ทำขายเองครับ
อ๋อจะไปส่งถึงบ้านไม่ส่งทางโทรศัพท์โอเคโอเค
ไม่ส่งไม่ส่งขายทั้งนั้น
โอ้จะให้มารับเอาเอง จะให้มาหาเองไง ไม่ส่งใครนะครับใครจะมาก็ให้มาซื้อเองที่บ้านบังออนโทรศัพท์หมายเลขของบังออนนะครับ
ไม่เอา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 
ไม่เอาแยะ <laughs>
กูชอบขายกูโดดๆเดียวๆไม่ใครมาต่อ้
โอ
เท่านู้นเท่านี้ อันนี้ใจไม่ถึงหรอก
โอ้กลัวเขาต่อกลัวเขาต่อราคาทำให้ ได้น้อยลงไปอีก <laughs> กลัว
ไม่เอาหรอก
ชอบไปขายต่อ
กูไม่เห็นใครจะเอาเลยนะอะไรอะไรร้อยละกี่ร้อย500อะไรยังไม่เอาเลย
ขายแผ่นละ 10 ที่ย่างแล้วขายแผ่นละ10ยังไม่ย่างก็แผ่นละ10เหมือนกันนะ เขาว่างั้นไม่ย่างก็แผ่นละ10
ก็มึงไปไกลวะไปไกลเลย
อ้าว ทำไมเป็นงั้นล่ะ
ไปไกลกูไป
ทำไมเป็นงั้นล่ะ
เอาก็กูไม่ขายอะไรใคร
โอ้ครับผมครับผมโอ้ไม่ขายใครเราจะมี
ไปน้องไม่ขายใครครับ น้องชอบอยู่โดดๆไม่เหนื่อยไม่อะไร
โอ้ เอ๊ะเราจะมีคนซื้อไหมเนี่ย
นั่งขาย ไม่เอา
ไม่ขายใครได้มีใครซื้อไหมเนี่ย
ขายซื้อครับ
จะกินเองไงเนี่ยกินหมดไหมเนี่ย <laughs> กินหมดไหมเนี่ยกินเองอ่ะ
อย่ามาเล่นหัวกูสอบ
เอ๊ะยังไงกันแน่ตั้งแต่จะอากาศร้อนไฟก็ร้อนด้วย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เราจะมาเข้าไม่เข้าก็เรื่องของเรา ในยูทูบเยอะแทบไม่เอา ไม่อยากนั่น มีคนในโกงบางอะไรบางก็ไม่เอา
โอ้กลัว
ยูทูบกลัวแต่บอกว่าอย่าเจ้านะ
กลัว เดี๋ยวนี้กลัว YouTube ไปแล้ว
คนสลาดเดี๋ยวนี้เยอะแยะไปโกงกันอะไรกัน
โอ้กลัวไปให้เขาแล้วเขาไม่ให้ตังค์
เนี่ยไหมไอ้ขนาดไอ้ซื้อรถซื้อลายังมีการโกงกันเห็นไหมล่ะ
อ๋อ เขาจะต่อ กลัวเขาจะต่อ ทำให้เสียราคาเอาอีกสักแผ่นไหมเล่า ตายยังเยอะอยู่อะอีกสักแผ่นก็ได้นะ
เนี่ยเยอะโอ้
หรือยังไงหรือว่ากองมันโตแล้วจะไปใส่ถุงก่อน
นี่แกไม่มีงานอะไรเห็นแกไหม
จ้าจ้าจ้าเอาอีกสักแผ่นดิลองดิอีกสักแผ่นดิ
ไปหัดใส่กุทีไปเดี๋ยวเขา ไปสองอัน
ลองอีกสักแผ่นดิลองอีกสักแผ่นก่อน
ไป ใส่ถุงไป
ลองอีกสักแผ่นก่อน
ใส่ถุงไป
ครับ
หัดใส่ถุงให้กูอย่าให้แตกนะ
จ้า
ใส่ถุงให้เฉยๆแล้วกูจะไปรัดยางเอง
ได้
แล้วไปรัดยางกูแตกขึ้นมา
อ๋อ
ใส่ถุงเบาๆ
พูด ไม่ค่อยเพราะเลยคนที่นี่พูดกูพูดมึงนี่
นะกูมึง
แม่ค้าต้องพูดเพราะๆโอ้คนสมัยก่อนเขาคุยอย่างนี้เนาะเขาจริงใจนะเนี่ยเนาะ
มึงกู มึงกูกูมึง
จริงใจคนจริงใจพูดอย่างนี้เนี่ย สมัยหลวงพ่อคูณ <laughs> หลวงพ่อขุนรามคำแหง <laughs> คนสมัยก่อน คุยอย่างเงี้ยจริงใจนะ กลัวเขาโกงทาง YouTube <laughs> เขาโกงกันเยอะว่างั้น
เออ เดี๋ยวจะส่งตังค์ให้ก่อนนะไอ้ทนเสือกเอาของไปให้เขาเลยตายเลยกูไม่เอากับมึงเด้อ
เออ โอ้โห ก็เลยไม่ได้ตังค์
ลูกค้าเหี่ยๆเนี่ยฮะ เล่นก็มึงอะไม่เอาเด้อ
คนสมัยก่อนนี่แม่ มีอาหงอาเฮียด้วย <laughs> เฮียหรือเฮียนะได้ยินเมื่อกี้นะ
ไอ้เฮีย โอ้โห ขนาดเงินอยู่บ้านแท้ๆ
โดนแสดงว่าโดนมีประสบการณ์
ปล่อยให้เขาโกงได้เงินเป็นพัน
โดนโกงบ่อย
กี่ครั้งแล้วเนี่ยกี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ย
โดนโกงบ่อย
ฮะ
จนเข็ด
มีเงินมีทองอะไรก็เขาได้มั้ยเนี่ย
จนเข็ด โกงจนเข็ด
โกงไม่เคล็ดเลยนะไม่เคล็ด ยังไปเอาผ้าเขามาคล้องอีกก็ ไม่ได้แอมกวกไปไกลก็ไม่ได้แอมกวก
เอา
กูมีตังก็ไม่ได้แอมกวก เอาแท้ เอาเท่านู้นไหมเอาเท่านี้ไหมโอ้โห พอมึงเสนอให้เขามั่งเนี่ยเป็นพัน ไอ้บ้า เขาเสนอให้แล้วมึงเสนอของมึงเองเลยทน บอกกูมกก็เขาจะโกงขึ้นมาเขากูไม่เอาเดี๋ยว
<laughs> กลัวฮะกลัว
กูมก ไหนนั่นน่ะไอ้ขี้โกงกันเยอะแยะที่แต่ว่าคนโกงนักหนาไม่รู้ไม่เท่าทันเขาว่าเขาโกงเลยขนาดไม่ต้องไปไหน
เคยมีประสบการณ์เยอะ เจอแต่คนโกหก
ที่บ้านก็ข้าม
คนลับแลไม่ชอบคนโกหกนะครับ
ให้ตังค์เขาไปก่อนเนี่ย อยากได้เขามาจัด
ชอบคนตรงไปตรงมา
อยากได้ของเขามาจัดให้เงินเขาไปเลย
เจ็บเราจำ
1,000เลย เนาะเลย ได้มาจ่ายไปนะเขาเรียกนั่น
นะครับ
ชีวิตทำให้คนเขาหลอกลวง โอ้โหเรารู้จักที่ไหนตลาดนัดแล้วก็คุยเล่นเนอะเขาป้ายพวกแม่ค้าเนอะแต่อย่าเอาไปจริงจังกับเขานักหนา
เอ้าคนเราต้องมีความจริงใจดิ
บ้านเขาอยู่ตรงไหนตรงไหนยังไม่รู้เลยโอ้บ้านเขาอยู่ตรงไหนเลยเดี๋ยว
เรามีแต่ความจริงใจเราไม่หลอกลวงใครแต่เขาหลอกเราไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
แต่ไปส่งไม่ได้อะโอ้โหบ้านอยู่ไหนไม่รู้จักแล้ว จ่ายตังค์กันไปเลย เอาไปก่อนได้ไหมยังงู้นยังงี้โอ้ บ้านจะอยู่ตรงไหนเราจะรู้จักไหมล่ะ
เราจะไปบังคับคนอื่นให้ทำดีๆจริงใจเหมือนเราก็ทำไม่ได้ ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ ทำไมคนดี